ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะเริ่มขยับตัวในตลาดนักเตะแล้ว เพราะล่าสุดมีรายงานว่าหงแดงได้ติดต่อไปหาคนใกล้ชิดของอเล็กซานเดอร์ อิซัคหัวหอกตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อหวังดึงตัวมาล่าตาข่ายในถิ่นแอนฟิลด์ ข่าวนี้ถูกเปิดเผยโดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายตลาดซื้อขายคนดัง ซึ่งระบุว่านอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจในตัวดาวยิงวัย 25 ปีรายนี้เช่นกัน สำหรับอิซัคเพิ่งโชว์ฟอร์มเด็ดด้วยการยิงประตูที่ 2 ให้กับสาลิกาดงในเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูล 2-1 คว้าแชมป์คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามทางฝั่งนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวยังต้องการรั้งตัวกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไป แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก็มีความเป็นไปได้ที่สาลิกาดงอาจพิจารณาปล่อยตัวหากได้รับข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ แฟนหงแดงคิดว่าไงถ้าได้อิซัคมาเสริมทัพจะเพิ่มความอันตรายในแนวรุกขึ้นอีกแค่ไหน แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ